สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมา How to Steamroller ในเวอร์ชั่นน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สามนะกับ ท่านที่เคยดูสอนทักษะเบื้องต้นไปแล้วทั้งสี่ episode ของเรานะครับก็ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า ท่านเล่นได้ครบทุกอันแล้วหรือว่าอันไหนที่ยังเล่นไม่ได้ท่านสามารถ ทัก inbox มาสอบถามได้เลยนะครับหรืออยากมาเรียนตัวต่อตัวก็ได้นะครับผม อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเลเวล ของการเล่น flatland นะครับอันนี้คือบอกง่ายๆก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ารถที่เอามาเล่นท่าที่เป็น flatland เนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นพวกรถ flatland จ๋าเลยนะครับไม่แนะนำให้ซื้อรถ street มาเล่นนะครับเพราะว่ามันจะมีองศาที่ ไม่เหมือนกันนะครับเช่น ความยาวของรถอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถ flatland นะมันจะสั้นช่วงเนี้ยมันจะสั้นแต่ถ้าเป็น street มันจะยาวนะครับมันจะใหญ่มันจะหนักมันจะหลายๆอย่างนะครับก็อยากให้ซื้อรถที่มันถูกประเภทก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว Steamroller ในเวอร์ชั่นที่สามนี้จะเป็นแบบไหนนะครับโปรดติดตามคลิปนี้ได้เลยครับผม ครับผม ก่อนที่เราจะเล่น Steamroller ได้ถ้าเรามีทักษะพื้นฐานที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับว่าทั้งสี่ episode นะครับจะเป็นท่าเรียกความมั่นใจในการเล่นและเป็นท่าพื้นฐานที่ช่วยสร้าง balance สำหรับเล่นท่าที่อัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งท่าที่เป็นจุดเริ่มต้นของ flatland นั้นเนี่ยผมเรียกได้ว่าท่านี้มีความสำคัญเหมือนกันนะครับคือท่า steamroller ท่า steamroller คืออะไร steamroller คือ แบบนี้ครับ เป็นการไหลล้อเดียวนะครับผมโดยที่ใช้เท้าซ้ายยืนบน peg หน้าแบบนี้นะครับ เท้าขวาใช้ balance นะครับ มือ จับเบาะหนึ่งข้างนะครับโดยใช้มือขวาของเรานะครับจับเบาะในลักษณะนี้นะครับผมมือซ้ายจับแฮนด์แบบนี้นะครับ ถามว่าพี่ทำไมต้องกลับแฮนด์ทำไมต้องกลับแฮนด์แบบนี้ เล่นแบบนี้ก็ได้ครับแต่เนี้ยช่วงมันจะกว้างแล้วมันจะติดเข่าครับผมผมอยากให้เล่นแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเล่นแบบนี้ได้แล้วนะครับทีนี้มันจะไม่ใช่ปัญหาแล้วไม่ว่าแฮนด์มันอยู่ฝั่งนี้หรือแฮนด์มันจะอยู่แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับผมแต่ตอนนี้เราจะสอนให้ง่ายที่สุดนะครับก็คือในลักษณะแบบนี้ ยืนแบบนี้นะครับ ถามว่า ตอนหัดตอนแรกเลยเนี่ย feeling เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าแม่งโคตรทรมานเลยครับ จำไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับข้อมือฝั่งเนี้ยแข็งแข็งไว้เลยครับ แข็งแบบแข็งที่สุดเท่าที่จะแข็งได้นะครับคือเก่งเลยแล้วก็ดันไปแบบนี้นะครับ แรกๆมันจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ เราก็ดันไปแบบนี้ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ซึ่งถ้าเล่นได้เยอะกว่านี้ก็ดีครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไหลได้ไกลและนานนะครับก็คือแรกๆอ่ะมันจะไหลได้ทีละนิดมันอาจจะไหลแค่เนี้ย เนี่ยมันไหลแค่เนี้ยมันก็ร่วงแล้ว ซึ่งแบบเนี้ย ซึ่งท่านี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันใช้เวลานะครับมันต้องเล่นทุกวันนะครับมันไม่ใช่เล่นสัปดาห์ละวันนะครับมันต้องเล่นทุกวันแล้วแต่ละวันเนี่ยมันจะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนร่างกายเราปรับเราจูนเราไม่ใช่ว่า เล่นวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะไหลเป็นวง ถ้าทำได้ก็อย่าลืมไปคัดตัวกีฬาแห่งชาตินะครับประเทศชาติยังต้องการคุณอยู่นะครับผมก็ใช้เวลานิดนึง คือหลักการของมันมันไม่ใช่แค่ เราดันแล้วเราไหลไปนะครับคือองศาของรถเนี่ยผมอยากให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ ล้อมันจะไปทางนี้ครับเฟรมมันจะมาทางนี้นะครับถ้ามองจากมุมบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะตัว V นะครับผม มันจะไม่ได้ตรงแบบนี้นะมันจะไม่ได้ตรงแบบนี้นะ มันจะเอียงอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้หักให้ดูแบบมองเห็นชัดนะครับผมขาจาน ขาจานให้วางอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม เพื่อเวลารถล้มรถฟาดพื้นเนี่ยขาจานจะได้ไม่ตีเฟรมนะครับแล้วก็เวลาจบแบบว่า กระทันหันอย่างเงี้ยบางทีรถเราล้มแปะมันก็จะได้ ดึงขึ้นมาได้เป็นท่า up and down นะครับผม ก็เวลายืนอย่างที่บอกมือจับให้มั่นจับเก่งข้อมือไว้เลยไม่ต้องไปใส่ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกนะครับ อยู่ที่เท้ายืนยืนโดยใช้แค่ อุ้งเท้าตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปยืนกลางเป๊กแบบนี้นะครับผมยืนแค่นี้นะครับเอาแบบว่าง่ายนะคือยืนแค่ตรงนี้นะครับใช้ตรง อุ้งเท้าแล้วก็เลยนิ้วไปหน่อยนึงอ่ะเอออยู่ตรงเนี้ย ไม่ถึงนิ้วนะไม่ถึงกับนิ้วเท้าเรานะมันจะอยู่ตรงก่อนถึงนิ้วเท้าเรานะครับผมยืนให้ได้ลักษณะนี้ยืนไว้ยืนเหมือนยืนกับพื้นนี้ ยืนขาข้างเดียวเลยนะครับ ยืนไว้เวลาดัน ดันเราจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นดันแบบนี้ครับ นับการไถไปด้วยคือเข็นไปหนึ่งสองสามสี่ อ่าแค่นี้ อีกทีนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ ก้มตัวไว้นะครับ ข้อมือแข็ง ข้อมือแข็งก้มตัวไว้ก้มไว้นะครับอย่ายืดนะครับถ้ายืดเราหงายนะครับก้มมากไปเราปักนะครับผม แล้วก็ดันแบบนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ โอเค สิ่งที่ไม่ควรหัดนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำตอนหัดท่านี้นะครับ คุณอย่าไปเล่นแบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามเอ้ยลงอีกแล้วเอ้ยพลาดอีกแล้วเอ้ยพลาดอีกแล้ว ดันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอย่าไปทำนะครับไม่เอานะครับ ขาแตะพื้นเริ่มใหม่นะครับผม คุณอย่าไปดันอย่างนี้ดันอย่างนี้เล่นให้ตายก็เล่นไม่ได้เล่นได้ก็เล่นได้ช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับอันนี้ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะพูดถึงแข่งกับตัวเองพอนะครับผม ขาตกพื้นเริ่มใหม่อย่างเงี้ย สมมุติเอ้ย เอ้ย เอ้ยตก หยุดเลย ตั้งหลักใหม่นะครับ ตั้งหลักใหม่ดันไปใหม่ อ่าแค่นี้ เวลาถ้าเราเล่นได้แล้วเนี่ย เขาจะเรียกว่ามันจะเค้นเองนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ แข็งไว้มันจะฝืนวงมันจะ เล็กลงเล็กลงตอนหัดเล่นใหม่ๆอ่ะ วงมันจะกว้างจะกว้างมากเลย เออลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่ง ตอนไหลนะครับ ตอนไหลเราอย่าเอาขาออกไปอย่างนี้นะครับพยายามให้มันอยู่ในลักษณะนี้ไว้นะครับผม ขาขวาคือขาที่ใช้ สร้าง balance นะครับอย่าไปอย่างนี้นะอย่าไปอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ไม่ได้ถ้าทำได้ก็เก่งอ่ะแต่แม่งไม่ใช่ละอันเนี้ย ก็อย่าไปอย่างนี้พยายามให้อยู่ในลักษณะนี้ถ้ามองจากข้างหน้าเนี่ย มันจะอยู่แค่นี้ นะครับมันจะไม่งี้ อย่าแกว่งเยอะด้วยขาขวาอย่าแกว่งเยอะพยายามประคองไว้ให้มันอยู่จุดเดิมนะครับสังเกตขาขวาผมอีกรอบนะครับผม เห็นป่ะขาขวามันจะแทบไม่กระดิกเลยนะถ้าสังเกตจริงๆแล้วนะ แล้วตอนหัดนะครับ ตอนหัด หลังจากที่เราเข็นสี่ทีแบบนี้ได้แล้วหนึ่งสองสามสี่ ไหลไหลแล้วสมมุติอามันไหลไหลแบบไหลได้แล้ว เราเริ่มเหลือสามครั้งแล้วทีนี้แล้วก็ หนึ่งสองสาม อ่ะสามครั้งมันก็ไหลได้แล้วอีกนะครับ หลังจากสามครั้งไหลได้แล้วทีนี้เราเหลือสองครับ หนึ่งสอง สองครั้งก็ไหลได้แล้วนะครับ เราก็ลดเหลือหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ อ่า ยิ่งเล่นได้แบบสั่งได้นะครับเล่นได้นานนะครับเราก็ เรียกได้ว่าไหลได้คล่องแล้วเดี๋ยวเราจะมาหัดเตะ steamroller กันครับผม อันดับต่อมานะครับหลังจากที่เราไหล steamroller ได้แล้วตอนที่ผมหัดเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบสี่วันนะครับเล่นวันละชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับเล่นอยู่สิบสี่วันนะ ตอนผมหัดเตะเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณสองวันนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากสมัยก่อนรถผมบอกงี้เลยหนักสิบหกโลนะครับ ตอนนี้มันเหลือประมาณเก้าโลแล้วอืม มันก็ไม่ได้ว่า รถเบาแล้วจะเล่นง่ายขึ้นก็ไม่ใช่นะครับมันก็ ง่ายเป็นบางอย่างนะต้องบอกงี้ เผื่อท่านใดยังบ้าเบาอยู่นะครับยังไม่ยอมออกไปเล่นนะครับจะเบาอยู่นั่นนะฮะก็บอกเลยนะเบาไม่ได้ช่วยอะไรนะถ้าเล่นไม่เป็นนะครับมันอยู่ที่การฝึกซ้อมของคุณนะครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันเลย การเตะ steamroller นั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับขาจานเราวางไว้ในตำแหน่งนี้นะครับ เราทำการยืน โดยใช้ ขาซ้ายยืนข้างหน้าขาขวายืนที่เป๊กหลังแบบนี้นะครับมือจับให้มั่นนะครับผม จับตามตำแหน่งแฮนด์ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณถนัดที่สุดนะครับยืนในลักษณะนี้นะครับการยืนแบบนี้มันคือเคยสอนไปแล้วแหละ episode ใด episode หนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นการยืนแบบเลื้อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยืนแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรามายืนอย่างนี้ได้แล้วนะครับขาจานวางแบบนี้เลยนะครับ แมลงวันแม่งเยอะจริงครับเนี่ย เราทำการเตะเฟรมไปข้างหน้านะครับ ตอนเหยียบเนี่ย ขาขวาของเราทำการเขี่ยเขี่ยนะครับไม่ใช่เตะนะครับ เขี่ยไปแค่นี้นะครับ เฟรมมันจะล่อนมาครับ จังหวะเฟรมมันมาถึงตรงนี้นะครับเราใช้มือขวาของเรามาจับเบาะนะครับ มือซ้ายเราจับแฮนด์ไว้นะครับผม ตอนเหวี่ยงมาเนี่ยมือเนี้ยแข็งเลย แข็งเลย พอมาองศานี้ปุ๊บมือจับเบาะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไหลไปนะครับไหลไปนะครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากสอนแค่แบบว่าเอาให้ไหลก่อนเดี๋ยวผมจะมาสอนจบอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนเราเตะไปครั้งแรกมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะจับ ได้แบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยโดยที่ขาไม่แตะพื้นนะครับ เราจะมาใช้วิธีพอเตะไปแล้วใช้ขาขวาช่วยนะครับก็คือแตะพื้นหนึ่งสองสามสี่ เราค่อยจับแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูมองนี้มันคงจะยาก อ่าแบบนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้แต่เมื่อกี้ถ้าที่ที่ดูผมไปเนี่ย มันจะเป็นการเอาขาช่วยสองทีนะครับ หรือคุณจะใช้ได้มากกว่าสองทีก็ได้เป็นสี่ทีห้าทีก็ได้แล้วแต่ แต่ตอนแรกอยากให้เล่นแบบนี้นะ เออ นี่นะครับคือใช้ขาสองทีนะครับผม อันนี้รถเบามันจะพุ่งและไม่จะเข้าวงนะครับ ซึ่งถ้า พวกหัดเล่นใหม่ๆผมว่ามันไม่น่าเข้าวงแบบนี้นะครับวงมันจะกว้าง อันนี้คือแตะสองทีนะครับ ทีเนี้ย หลังจากที่เราเล่นแตะสองทีได้แล้วใช่ปะเราจะมาเหลือแตะพื้นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ หนึ่ง อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแตะครั้งเดียวนะครับ แล้วหลังจากที่เราแตะพื้นครั้งเดียวได้แล้ว เราจะมาไม่แตะพื้นกันเลยครับผม เอ้ย อ่าประมาณนี้ แบบนี้คือไม่แตะพื้นเลยนะครับผม ก็ ที่ของมันคือจังหวะมันกวาดมา เรากดลงไปใช่ไหมครับพร้อมกับเอาขาเนี่ยเขี่ย เขี่ยพอนะ เฟรมมันมาอย่างเงี้ยปุ๊บ เราเอามือมาขวาจับแบบนี้นะครับส่วนมือนี้เราดึงขึ้นไว้เลยนะครับเพราะว่าขามันกดอยู่ ดึงขึ้นไว้นะครับผม ถ้าคุณลองเล่นอย่างที่ผม เอาขาแตะพื้นสองที แล้วก็มาเหลือทีเดียวพอเล่นทีเดียวได้แล้ว ก็หัดแบบ ไม่ต้องแตะเลยนะครับครั้งแรกเลยมันจะเป็นอย่างนี้พอจับได้ปุ๊บอะ รถมันจะไม่ไหลเลยรถมันจะหยุด เล่นไปเรื่อยๆ พยายามซ้ำเลยถ้ามันมาทรงเนี้ย ซ้ำไปเลยเดี๋ยวมันไหลเองนะครับผม แล้วทีนี้ เดี๋ยวเรามาหัดจบกันครับใน step ต่อไป มาครับหลังจากที่เราหัดเตะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาหัดจบกันซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าตอนผมเล่นผมไม่ได้หัดจบ ผมเล่น steamroll ได้ปุ๊บเตะ steamroll ได้ปุ๊บผมหัดท่าต่อไปเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะมาสอนย่อยนะก็คือว่าเตะออกไปแล้วไหลแล้วก็หัดจบนะครับก็คือหนึ่งชุดหนึ่ง combo หนึ่ง combo เล็กๆนะครับตอนหัดจบอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ครับ จังหวะที่ เราไหลมาใช่ไหมครับ ไหลมาปุ๊บตาเราเนี่ยอย่าไปมองล้อนะตอนกวาดกลับมา อย่าไปมองล้อแล้ววางแล้วมองตามไม่ใช่นะครับ สมมุติว่า ตาเรามองลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนไหลตาเราจะมองไปอย่างนี้นะครับ เรารักษาตำแหน่งตาของเราคือมองไปที่จุดเดิมนะครับตอนกวาดมาไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นกวาดมาคือตาเรายังมองอยู่ที่จุดเดิมนะครับพร้อมกับวางลงไปนะครับแล้วใช้ขานี้นะครับขาขวาของเราวางที่เป๊กหลังนะครับมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ถ้า หัดแบบเอาเร็วก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนต้องเล่น steamroll ให้ชัวร์เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราดันไปเลย เฮ้ยแบบนี้ นะครับ อย่างที่บอก พอเรา ไหลไปใช่ไหมครับ ตาเรามองอย่างนี้นะครับเราไม่ได้ไปมองตามเฟรมนะครับไม่ได้ไปกวาดตาตามเฟรมไม่ใช่นะ มองไปนี้ แขนอยู่งี้นะครับใช้วิธีกวาดกลับมานะครับ แล้วแฮนด์ตรงนี้ดึงขึ้นไว้นะครับพร้อมกับเอาขาขวาของเราวางที่ เป๊กหลังแบบนี้นะครับมันก็อยู่ในลักษณะนี้ เออ ดูอีกทีนะ เอ้ย ดันไหมครับ รักษาตำแหน่งตาเราไว้ แล้วกวาดกลับมาปึ๊บ มันจะง่อยๆหน่อยนะ <laughs> เพราะว่า มันไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม แล้วหลังจากที่เราหัดไหลได้แล้วนะครับหัดเตะได้แล้วหัดวางจบได้แล้วนะครับทีนี้เราจะเอามารวมกันนะครับก็คือแบบนี้นะครับผม เอ้ย ง่ายจัดครับ เอ้ย ก็ไม่ยากนะครับผม ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ How to Steamroller ในเวอร์ชันที่สามนะครับผม เคยมีสอนเวอร์ชันหนึ่งไปแล้วเวอร์ชันสองก็เคยสอนไปแล้วอันนี้คือเวอร์ชันที่สามนะครับคือ บางทีบางคนเขาดูอ่ะ เขาอาจจะยังเล่นไม่ได้หรอกแต่ผมจะพยายามสอนจนกว่าคุณจะเล่นได้นะครับผม ท่านใดติดขัดตรงไหนก็ ลองทักมาสอบถามมาคุยกันนะครับหรืออยากมาเรียนตัวต่อตัวก็ได้นะครับพร้อมสอนนะครับผมก็ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวว่ากันนะครับ อาจจะเล่นไม่เก่งแต่สำหรับท่าพวกนี้ ผมสามารถสอนได้ เรียกว่า ละเอียดนะครับผมคือจะแยกออกมาเป็นจุดๆเลยว่าทำไมตรงไหนเล่นไม่ได้นะครับยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็ร้านของเรานะครับสำหรับท่านใดที่หารถ บี เอ็ม เอ็กซ์ Street หรือว่า Flatland อยู่ก็ ลองสอบถามนะครับตอนนี้มีรถเด็กสิบสี่นิ้วแล้วก็สิบหกนิ้วด้วยนะครับผมเร็วๆนี้กับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบนิ้ว ที่เป็นทรง street นะครับ แปดพันห้าร้อย ราคาเริ่มต้นนะครับผมก็พอไปวัดไปวากับเขาได้หัดเล่นวันนี้หอบได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบได้นะครับกับหน้าตาถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวในงบเพียงแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยเล่นได้ไม่ได้ยังไงก็ สอบถามมาครับแล้วฝากติดตามช่องไว้ด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ